สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel แพรวพราวกับซันวงศธรนะครับนับวันยิ่งจะปังขึ้นทุกวันแล้วนะ นับวันยิ่งจะปังขึ้นทุกวันแล้ว ก็ต้องยอมรับในความเก่งในความมีความสามารถของเขาทั้งสองคนในความที่เขาเป็นศิลปินเลือดศิลปินมาแรงมันทำให้เขาเนี่ยกล้าที่จะเผชิญกับผู้คนมากมาย แรกๆน้องซันก็อาจจะดูอายๆใช่ไหมครับพอเราได้เห็นผลงานเราได้ติดตาม story ของชีวิต เอส พี Brand เนี่ย เรามีความรู้สึกว่าน้องซันเก่งขึ้นเข้มแข็งขึ้นและเป็นผู้นำได้ดีมากยิ่งขึ้นอ่าก็ตามวัยเนาะให้โอกาสเขาครับท่านผู้ชมให้โอกาสน้อง ให้โอกาสน้องมันได้ตั้งใจในสิ่งที่มันอยากทำแล้ว ซันมันทำสำเร็จแน่นอนเพราะซันมันมี passion เยอะมันมีอะไรในหัวเยอะเกี่ยวกับเรื่องของ inspiration นะครับ passion แล้วก็ วินัยในการทำงานของเขาอ่ะ ซันมันมีซันมันลุยอยู่แล้วล่ะไม่ต้องกลัวครับ ล่าสุดเนี่ย ไปปะที่ผับนะครับคนก็พร้อมที่จะแบบโอ้ยดื่มน้ำชงน้ำชามีความสุขกัน เฮฮาสนุกสนานมันคือการมอบความสุขให้กับคนดู อ่าสไตล์ entertain อย่างแท้จริงนะครับเออทุกคนบอกสนุกสุดยอดเลยสนุกมากๆเลยสนุกสุดยอดสนุกมากๆเลยในกลุ่มปิดไม่นอนเลยจ้า สนุกมากๆที่สุดของ เอส เอ็น พี สนุกมากๆสนุกมากๆแอดดิวอ่านสนุกไม่ไหวมันเยอะมาก <laughs> มันเยอะจริงๆนะครับเออสนุกมากๆสนุกมากเลยกา Have fun have fun เออนะครับนอนดูแบบตั้งใจไม่มีคอมเมนต์ไม่ทำให้ผิดหวังดูแล้วสนุกมากๆถือว่า มาเต็มรูปแบบของการโชว์ให้คะแนนเต็มร้อยค่ะโอ้โหเยี่ยมเลยครับท่านผู้ชมเยี่ยมมากๆเลยนะต่อไปจะดังกว่านี้อีกเชื่อไหมอ่ะเชื่อครับมันต้องดังกว่านี้แน่นอนนะสนุกมากๆพรุ่งนี้ไปต่อสนุกมากๆไปต่อจวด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 อ่ะเห็นไหมเนี่ยแหละเขาบอกว่าแสดงดี entertain เก่งแล้วก็ทำให้คนดูประทับใจเนี่ยใครเห็นใครก็อยากจะมาซ้ำอยากจะมาดูซ้ำเพราะการทำตัวของศิลปินด้วยการให้เกียรติของศิลปินด้วยแล้วก็ตัวศิลปินที่สำคัญคือสวยและหล่อไม่ได้จกตาไม่ได้ ทำให้เรามองว่าเอ้ยเขาดูดีเฉพาะในรูปหรือเปล่าว่าตัวจริงออกมาไม่สวยไม่หล่อ เปล่าครับที่ไหนได้ตัวจริงสวยกว่าในรูปอีกหล่อกว่าในรูปอีกเนี่ยแหละคือจุดของ เอส พี ที่ไม่มีใครทำลายล้างได้ อ่ะคอมเมนต์ลบๆมาสิ คอมเมนต์ไม่ดีมาสิ ลบๆมาเลยเจอกันเลยนะ delete ทิ้ง delete ให้หมดมึงมากูลบมึงมากูลบมึงมากูบล็อกมึงมากูบล็อกจบ ไม่ซีเรียสครับนะ น้องซันล่าสุดเนี่ย ออกมาขอบคุณแล้วนะครับ ออกมาขอบคุณจากใจที่มาชมคอนเสิร์ตของพวกเราอ่าเดี๋ยวจะพูดให้ฟังแพรวพราวแสงทองปะทะ The เอส พี Band ในวันนี้ขอบคุณแฟนคลับในกลุ่มปิด หวังว่าทุกคนคงจะสนุกกันนะครับ ขอบคุณผู้จัดใจดีพี่เค ขอบคุณเจ้าของสถานที่บ้านรหัสน้ำและพนักงานของร้านทุกท่าน ขอบคุณรางวัลน้ำใจหน้าเวทีทุกบาททุกสตางค์ครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขความประทับใจและความทรงจำที่ดีกลับบ้านไป ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ทุกคำติชมเราจะนำมาปรับปรุงแก้ไขให้ The เอส พี Band พัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปครับอ่ะตบมือหน่อยฮะ เรียกได้ว่าเป็นการพัฒนาแบบ advance พัฒนาแบบรวดเร็ว พัฒนาแบบไม่ให้ใครมาดูถูกได้ เนี่ยแหละก็ถึงบอกไงว่า ยิ่งด่ากูเยอะๆ ยิ่งด่ากูมากๆ กูจะเอาคำด่าเนี่ยมาเก็บเป็นแรงผลักดันเพื่อให้กูขึ้นสูงที่สุด น่ากลัวไหมครับท่านผู้ชม คำนี้มันน่ากลัวนะ คำนี้มันแรงนะครับ แต่คำนี้คุณรู้หรือเปล่าว่าเด็กดอยหลายคนเอาไปใช้จนได้ดิบได้ดี เพราะความขยันมาแล้วนะ ฉะนั้นเนี่ยการโดนด่าโดนว่าเนี่ยเป็นอะไรที่จิบจิบ จอกจอกจิบจิบจอกจอกสิวสิวธรรมดาทนได้นะครับ ทนมาได้ขนาดนี้แล้วจะทนต่อไปมันจะเป็นไรเล่า ถูกไหมครับ ก็ต้องสู้กันไปเพราะทุกคนเนี่ย ทุกวันเนี่ยทุกคนเนี่ยสู้กันหมด ทุกคนสู้กันหมด คนดูก็สู้ชีวิต ศิลปินก็สู้ชีวิต ทุกคนสู้ชีวิตหมดครับ ไม่มีใครสบายนอกจากเออคนที่ไม่ทำอะไรนอนกระดิกเตียงอยู่ในบ้าน นั่นก็คือเขาอาจจะ มีหลายเหตุผลเนาะอาจจะรวยแล้วอาจจะ นอนกินดอกธนาคาร <laughs> นะครับเออแต่หน้าที่ของศิลปินก็คือสร้างความสุขไง นะเขามีรายได้เข้ามา มันก็มาจากแรงของเขาที่ลงทุนการใช้ energy แล้วก็ใช้พลังมันเหนื่อยมากท่านผู้ชม ไม่ได้สบายเลยนะ คุณเห็นเขาไปร้องเพลงบนสแตนอะร้องคู่กันอะต้องจับจังหวะให้ถูก ต้องมีภาพลักษณ์ที่ดีและต้องไม่ทะเลาะกันแล้วต้อง ทำงานอย่างมืออาชีพ แล้วน้องซันก็ทำงานกับมืออาชีพก็คือแพรวๆเขาเป็นมืออาชีพมาก่อน ฉะนั้นเนี่ยทำงานด้วยการใช้ความรักซะส่วนใหญ่ในการ ร้องเพลงคู่กัน มันก็จะทำให้คนดูเนี่ยชอบและฟิน เขาก็อยากจะกลับมาดูใหม่เห็นไหมเนี่ยแหละคือ feedback feedback ที่ดีครับ feedback ที่เราอยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่า ไม่ว่าจะไปที่ไหนตามต่างจังหวัดต่างๆ ทุกคนให้การต้อนรับหมดนะครับ และแอดดิวเชื่อว่าในกลุ่มในที่นี้ตามภาพอะเนาะ มันก็จะมีคนที่ไม่ชอบอยู่ด้วย แฝงตัวอยู่ มันมีแล้วล่ะนะครับ คนมันเยอะจัดอะ แต่มันก็ไม่ได้เป็นผลหรือทำให้แพรวซันมีปัญหาแต่อย่างใด เพราะอะไรครับ เพราะพลังของ เอส เอ็น พี มันเยอะกว่าคนที่ไม่ชอบนะครับ เวลาไอ้คนที่ไม่ชอบมันทำอะไรเนี่ยนะ แพรวซันเขาก็ไม่สนใจหรอก เพราะว่าเขามั่นใจในตัวคนที่ที่รักเขา และเขาก็มั่นใจในผลงานของเขาที่แสดงออกมานะครับอ่ะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันภูมิใจเนาะที่เห็นศิลปินแบบเป็นคนน่ารักแล้วก็อ่าสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองและทุกๆคนนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ